สวัสดีค่ะพี่น้องป้าสมพิษช่อง sompit chanel ป้าสมพิษงงมากอันนี้มันชื่ออีหยังจังเด้ ก็เลยสิมาทายถามพี่น้องเนี่ย มันเขาเอิ้นหมากกล้วยเตดบ่หรือเขาเอิ้นหมากอีหยัง ป้าสมพิษบ่จักชื่อมันแหม นี่แหมมันเกิดอยู่จั่งซี้ก็เลยอยากรู้ มันเกิดอยู่ข้างทางเลยพี่น้อง เกิดอยู่ข้างทาง ภูผาม่าน อันนี้บ้านข้างญาติญาติกัน เขาเอิ้นหมากอีหยัง อยากทราบกันเลยบอกโอ้ย มันนะ มันคือดกดก <laughs> โอเคค่ะพี่น้องไว้ทราบก็บอกป้าสมพิษให้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ